ลืมให้ดูการเดินสายไฟ ก็ใส่เข้าไปแล้ว ตัวนี้ไม่ต้องขันแน่นนะ ขันแค่แบบตึงๆมือพอเดี๋ยวมันรูด เดินสายไฟก็เนี่ยครับที่เขาให้มา จะเป็นสายลักษณะนี้ ติดกาวหมดเลย สายลักษณะนี้จะมีหัวจ้ำมาให้อย่างนี้ อย่างเงี้ย สายอันนี้มันจะมีให้ทั้งหมดสี่ประตูเลย เราลากลากไปมันจะพอดีเลย ไม่ต้องต่อไม่ต้องเพิ่มอะไรเลย แล้วก็มาจ้ำกัน การเดินสายก็เดินมาอย่างเงี้ยครับ ผมเอาสายเบลรัดไว้ เดิน มาฮะ อ่า มันมองไม่เห็นหรอก ก็เดินพยายามดูตรงนี้ด้วยนะ เราเดินสาย เวลาลองหมุนกระจกดูอะ ถ้าเกิดว่ามันติดเราต้องเดินให้ดี ให้มันเดินมาทางทางทางเนี้ย ทางติดนี่ เลาะมานี่แล้วก็มา มานี่ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ ก็คือแกะอันนี้ออกมา แกะลูกยางนี้ออกมา มันจะมีสองฝั่ง แกะออกมาแล้วก็หาเป็นลวดก็ได้ครับ ร้อยเข้ามาในในยางนี่นะ ให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เพื่อที่จะดึงดึงสายตัวเนี้ย เข้าเข้าตามไม้มา เสร็จแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ สายไฟมันจะได้ไม่ขาด เดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อ ดูกล่อง มาดูข้างหน้ากัน ก็แกะมือเดียวเลย เวลาแกะตัวนี้ก็ดึง ดึง ค่อยดึงนะครับ นะครับ เป็นแค่ตัวล็อกเฉยๆ สาย อ่ากล่องมันอยู่นี่ เดี๋ยวผมลองแกะก่อน เดี๋ยวกล่องเก็บซ่อนไว้ นี่ครับ ที่ที่เขาให้มา จะเป็นต่อมาอย่างนี้เลย สายไฟมันก็ตามอยู่แล้ว แต่ว่าประตูเนี้ย ประตูหน้าเนี่ยนะ มันจะมีสายไฟทั้งหมดห้าเส้น ก็คือ ครับห้าเส้นก็ ไอ้เส้นเนี้ยสองเส้นเนี้ยมันคือมัน มันเดินมาให้อยู่แล้ว มันจะไปทั่วเลยทั้งคันเลยนะครับสี่ประตูเป็นเป็นสายปลดล็อก ส่วนนี้สามสายที่ที่เขาให้ให้เพิ่มมาเนี่ย อ่า มันจะเป็นแบบประตูเนี้ย ประตูฝั่งคนขับเนี่ย ถ้าคือล็อกปุ๊บมันก็จะล็อกทั้งคัน โอเค มันก็ไม่มีอะไรยากเนาะ ก็แค่เอาอันนี้มาจ้ำนี่ แล้วก็สายสองเส้นเนี้ย ดำแดงเนี่ยก็คือต่อกับขั้วบวกขั้วลบต่อกับแบตอะ ก็คือสองเส้นนี้ อ่า สีดำเนี่ยต่อกับน็อต น็อตในรถตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นโครงเหล็กนะ คือไฟลบ ส่วนตัวบวกเนี่ย เอามาต่อกับแถวๆพวงมาลัยนี่ก็ได้ ถอดตรงนี้นะครับ น็อต ถอดนี่สองข้าง หมุนพวงมาลัยบิดซ้ายขวาเพื่อให้ถอดน็อตได้ ให้ขันน็อตได้ แล้วก็หาสายไฟที่เป็นไฟบวก เพื่อที่จะมาเข้ากล่องนี้นะครับ เผื่อใครรู้ แต่ผม ผมหาไม่เจอเพราะว่าเพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์อ่าแบบ ที่จะใช้เช็คไฟเนาะผมก็เลยต่อจากนี่ โดยตรงเลยเข้าขั้วแบตเลยโดยอ้อมมานี่มาออกตรงนี้ นี่ครับสายไฟสีแดงเนี่ย ไปข้างหน้า แล้วก็ไปเชื่อมกับหม้อแบต เดี๋ยวจะให้ดูทีหลัง ครับ แล้วก็สายไฟพวกนี้ก็เนี่ยสองเส้นนี้เห็นไหมสีเขียวเนี่ยมันจะเดินไปฝั่งประตูนู้นแล้วก็อ้อมเดินเก็บสายให้ดีนะครับ ไปไปต่อกับประตูนู้นเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะเชื่อมไปกับประตูหลังอีก นะฮะก็ทำทำเหมือนกับ ประตูบานแรกที่ผมเปิดให้ดูนะครับการยึดการอะไรเงี้ย หรือใครจะมีวิธีดีกว่านี้ก็ลองทำดูนะครับการการยึดปืนอะ ครับแล้วก็ อีกอีกอย่าง การ ระวังในการแกะ ไอตัวเนี้ย เนี่ยครับผมแกะมันแตกเลย เพราะว่าไม่รู้เนาะมันแกะไงตอนแรก วิธีการแกะนะครับก็ตอนแรกอันแรกเลยดึงฝั่งนี้ก่อน ปึ๊บเนี่ยครับแล้วค่อย ค่อยเอาง้างมานิดนึงเนี่ยแล้วเอาสกุไลไปปลด ไปปลดตรง คลิปข้างในมันจะถอยให้ดู คลิปข้างในมัน มันจะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยครับเอาสกุไลมา มางัดตรงเนี้ยขึ้นเพื่อที่จะให้มัน ตรงเนี้ยมันอ้าล็อกออก เห็นไหมผมทำหักไปอันนึงเลย นะครับ ระวังนะครับ โอเค แล้วก็มีอะไรอีก หม้อแบต ต่อ สายไฟออกมาจากนู่น เข้ามานี่ ผมกันความร้อนไว้ด้วยให้มันเข้าไปในสายยางนี่ อันนี้ใส่ผ้าเทปพันสายไฟพันไว้เพื่อ เผื่อไฟช็อตอะเนาะมันร้อน ตรงนี้เป็น อ่าเรียกอะไรวะฟิว ฟิวกั้นไฟ ต่อแดงบวกดำลบ ก็สงสัยตรงไหนต่ออะไรไม่ได้ตรงไหน ก็ ลองทักมาถามได้ครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้ โอเคแนะนำกันราคาถูกๆติดกันเอง ตัวนี้ผมไปถามที่ร้านมามัน ประมาณ สองพัน เออแล้วก็ลืมบอก แต่ผมไม่ใช้ไอ้สองเส้นเนี้ยเนี่ยสีขาวกับสีแดงเนี่ยมันเป็นไฟ ไฟเลี้ยวเวลาเราคือเราอ่ากุญแจปุ๊บกดล็อกล็อกปั๊บมันก็จะไฟเลี้ยวติดสองข้างอะไรเงี้ยนะแต่ผมไม่ต่อ เพราะไม่อยากใช้ แล้วก็ไอ้สีดำๆนี่ที่มัน ออกมาจากกล่องเนี่ย เป็นเสาอากาศต่อเสาอากาศแต่ก็ไม่ต้องต่อหรอกเพราะว่าผมก็ลองดูมันได้ระยะประมาณ ประมาณสามสิบเมตรได้อยู่ครับ อืม จะลองล็อกให้ดูนะ อันนี้รถ ใช้กุญแจนะ ปึ๊บ ปลดล็อก นี่ แล้วก็ ที่บอกว่าสั่งล็อกอันเนี้ย ประตูฝั่งคนขับเนี่ย มันจะล็อกทั้งคันเลย กดปึ๊บ ฝั่งนู้นก็ล็อกใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ โอเคนะครับ